มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เต็มขนาดนั้น บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล
ตาราง ของทุกรายการ นะเอามารวมกันให้ได้1ลีกนะครับแล้วก็ทำการแข่งขันกันเสาร์อาทิตย์
ไอ้คุย
น่าสนไหมพี่โย นะ
เต็มคารา
โอ้แล้วก็จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้แล้วมีโอกาสแล้วเข้าไปยิงครับ เรียบร้อยครับ ซัดด้วยซ้ายทำให้ FC Design จังหวะนี้ภาพช้าครับไป เล่น อันตรายครับทางด้านของ ผลงานเป็นยังไงในเกมนัดสุดท้าย นะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนอกสนามจังหวะนี้ โอ้แล้วโดนกระแทกไปครับทางด้านของพิชาพลครับ ทางด้านของพิชาพล จังหวะนี้ไป ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ในแดนของตัวเองครับโดนบีบจังหวะมาแล้วตัว
PP.
แล้วบอลอยู่ที่ทางด้านของผู้รักษาประตู วางบอลจังหวะนี้โอ้แล้วมีโอกาสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ เป็นจังหวะความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของทางด้านผู้รักษาประตูครับ กระชับมิตรระหว่าง FC Design กับทางด้านของติกิตาก้าครับ ทางด้านของติกิตาก้านั้นก็ยัง มีอีกหนึ่งรายการให้ติดตามนั่นก็เล่นดีเกินครับ โอ้จังหวะนี้ครับแหมผู้รักษาประตู ที่อยู่ในแดนหน้าแล้วกระโดดลูกนี้จะให้เพื่อนอ้าวแล้วไปเข้าทางแล้วยังบอลยังไปชนเสายังไม่เข้าครับคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเคนนี่หัวด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห ไปทางด้านของเคนนี่ครับกดด้วยบอลไม้ครับ จ่ายจังหวะนี้เข้าซ้ายจะยิงหรือเปล่าแต่เข้าขวาแล้ว โอ้ยิงลูกนี้ครับลอดแขนผู้รักษาประตูเข้าไปครับ นาทีครับไม่ใช่นิด โอ้แล้วเปิดนะลูกนี้ก็เป็นประตูครับหันภาพกลับมา โอ้ยิงสวนตัว เอาละครับแล้วก็เป็นสัญญาณนกหวีดดังจบเกมนะผู้ตัดสิน ขอบคุณนักกีฬาทั้ง2ทีมครับก็จบเกมครับจับไม้จับมือกันครับเป็น friendly match ของ FC Design กับ Tiki Taka ครับอย่างที่บอกไว้ก่อนเกมจะ